ไง
อามิเล่นฟ้าทะลายโจรอ่ะขมไหม
ไหนมันขมยังไงหนูมันขมยังไง
ขมไหมขมไหม
มันขมยังไง
ขมขมไหมลูกขมไหม
มันขมยังไงคะ มันขมยังไงคะ ฮะไหนมาดูหน้านี้ขมยังไง
เป็นยังไงบ้างขมไหม ขมไหม ฟ้าทะลายโจรขมไหม ขมไหมลูก
ทำนะ ทำนะ
มันเป็นไรอ่ะลูก อามิเป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
เป็นไงอามิ
บอกนี้มันเป็นรสชาติยังไง ไหนบอกดิ
รส เป็นอะไรลูก
ขมไหม
กินน้ำไหม ไม่ขมเลยดิถ้าไม่กินน้ำแล้วไม่ขมจริงไงดิ
เออ สู้ได้นี่หว่า สู้ได้เปล่า
อ่ะมีขมเปล่า ไหนบอกขมก่อนขม
ฮะสู้ได้เปล่า
เดี๋ยวถ่าย